รักษาความสงบนะครับเชิญนะครับ
เอาลุ้นเอาเลือกเอา ติดเอาเลยครับเพราะว่ามีหางบัตรนะครับ
ทักทายสบายดีพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับ
จับรางวัลเลข
ที่รักและเคารพ
ขอรางวัลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
สู่คู่สุคน ในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
ขายคู่กองซอยแน่พี่น้อง
สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ด้านหลังเวที
สวัสดีครับ
ในการเตรียมความพร้อมนะครับ
ลูกสาวมาจากบ้านพ่อ
ของทีมงาน นะครับ ทีมงานพระเอกนางเอก
ไม่ได้จะเอารางวัลกับผมนะครับรางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่ไหนก็ได้นะครับมาลุ้นรางวัลด้วยกันนะครับแผ่นละ 20 บาทเท่านั้นเอากี่แผ่นครับลูก
หมอลำเพชรลำเพลินครับ ที่จะไปลำถวาย ใน รอบค่ำคืนนี้ครับ
100เอา5 ใบลูก5 ใบวางลงไป
เอาเชิญนะครับ
รอ standby นะครับ
อันนี้เอาเท่าไหร่
20 บาทนะครับ
จะมีทีม
ท่านจะได้ร่วมทำบุญ
น้องๆแดนเซอร์นะครับ ที่จะ
เงินทุกบาททุกสตางค์พี่น้องเลี้ยวไปทางคนนะครับ
เป็นส่วนหนึ่ง ในการลำถวายครับ
เสาตั้งอยู่หันนะครับคือศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับจะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลหรือศาลาพิธรรมนะครับทางวัดสว่างอารมณ์บ้านที่พลก็จะสร้างไว้เพื่อพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติพี่น้องนะครับโดยบุญบารมีของหลวงพ่อพระครูท่านรองเจ้าคณะอำเภอนะครับจังหวัดสร้างไว้ให้พี่น้องทุกวันนี้
ครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว
มีการเป็นการตายนะครับท่านทุกวันนี้ก็จะได้เอาศพมาตั้งที่วัดนะครับ ก็เลยทาง โชคเรืองวัสดุก่อสร้าง
แม่ยัง
ร้านวุฒิวัน
ผู้ใดมาเอิ้น
วัดพระม่วงนะครับเป็นเจ้าภาพละต่างช่องสร้างขึ้นมานะครับเราพี่เราน้องเรารักกันนะครับ
ฮะ เอา แม่บ้านบ้านนี้บ่
ละ20 บาทครับ
ฮะ
พี่น้องดึงเอานะครับ
มาเบิ่งอันลูก
ละ 200
โอ้หมอลำบ่
หมอลำ อยากเห็นแนวกินมาฝาก
ขายละ 20 บาทนะครับ
โอ้ปาดมันคือดีแท้วะ
ราคาละ20 บาทนะครับ
แกงเห็ดขม
ฮะ
แกงเห็ดขมเส้นแม่กินูน
เอามีเสร็จก็ท่าน
ปาด
ห่วยห่วย
ลูก
อัน
เป็นให้
ปาดเตะดังงอนเลย โอ้กินไหม
โอ้ยแซ่บกระดอกแม่กินูนไข่
เอาขอ
ได้กินแต่แมงกินุ่น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ฮะ
ได้กินแมงกินุ่น
สุภาพสตรีไปทางไหนเนี่ย
เอา เมีย
อยู่ที่เต็นท์
ได้มาแต่ใส่แมงกินุ่น
กองอำนวยการรักษาความสงบ
ตลาด
อย่าบอกแม่แมงกินุ่น
จ้ะ
ที่รอท่านเกิด
ฟังนั่น
ฮะ
มาเนี่ย
ฟังใส่
มาขายรางวัลคู่กองซอยกัน
มัน
มานี่เห็นหยังก่อน
บินมาจากนี้
พี่น้องนั้นนี่
เห็ดโคม
ฮะ
เห็ดโคมแล้วเนาะ
มาซื้อคู่กองแล้วก็
เห็ดโคม
เห็ดขมเห็ดจุขานี่แล้ว
ไปจับ ไปขอผ้าโชค
บ่แม่นเห็ดเบียร์ตัว
เพียงยังหลายนะครับ
บ่กินมังหันนี้
บ้าน <laughs> รอบผมจนว่าฮะ
ละ20 บาทนะครับ
รับประกันบ่นี่
รับประกัน
กินแล้วไปนี่
หลังจากที่
กินแล้ว 3ถ้วยแล้ว
ลองแล้วมันวะ
จำหน่ายคูปอง
ครับผม
เออขันลองแล้วบ่เป็น
จ้า
การกุศลเสร็จแล้วก็จะจับรางวัลที่เวทีหมอลำ
แสดงว่าเฮ็ดอันนี้ จงไว้ให้กินบ่
ครับผม
พี่น้องไปตรวจ
บ่แม่นเงีย
ฮ้อนๆเด้อ
ดูได้ที่
นกินตัว
บายมั่งเนี่ยฮ้อนๆเนี่ย
กำแพงหน้ากองอำนวยการนะ
โอ้
โอ้ยเนาะ
ตั้งแต่วันที่
ปาด
ไก่ตลกเขาได้เรียนน้ำในเรื่องหมกกระได
ปาด
12 นะครับวันนี้ถึงวันที่ 12 เมษายน
ปาดยันแสดงว่าอยากเฮ็ดสู้กิน
ครับผม
นะครับ
พุ่น
แซ่บครับ
พุ่นย่าง
พี่น้องก่อนสงกรานต์นะครับพี่น้องมาตรวจได้นะครับเดี๋ยวรางวัลที่
ปาด เมนู
น้อยใจเมีย
ท่านหลวงพ่อพระครูนะครับ
หน้า
บ่หา บ่มัก
หน้าว่างหน้า
5 ใบนะครับ
น่าเบิ่งเอาดู
เอา
เฮ้
อนุโมทนาสาธุบุญ
เขาว่าหยังก่อน
รางวัลใหญ่ๆพี่น้อง
ฮะ
เฮ้ว่าหยังก่อน
สวยสวย
บ่ได้ยินคำนี้ว่าไงก่อนเมื่อกี้
กุยกุย
ผู้ใดอยากได้รางวัลพี่น้องก็ผมได้ครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> กุยกุยอยู่นะเอ้า
ว่าถือหมอไว้ก็ได้ตี
เออ
ไม่ยังอีกบ้านเนี่ย
เล็กหน่อย
บอกให้กับพี่กับน้องบ้านมาแล้วนะครับ
ศูนย์เลยเล็กหน่อย
เบิ่งดู
ครับจังเลยก็ว่าคุย
น้องนี่นาว่า
ช่วยกัน
นะ
<laughs> พ่อนึกว่ามันหอมแกงเห็ดไหมว่า
หอมจากตัว
บ่ได้ว่ากุยกุยว่าดิ
ออกมาร่วมด้วยช่วยกัน้
เอ ย เบิ่งดู
คันบ่ได้ว่า
นะครับ
แม่อานี่
ขอแรงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ม่วน
นำแล้ว
นะครับ
พี่นาง
โอ้ นั่น
พี่นาง
แม่นบ่น่ะ
พี่นาง
โอ้ไม่ใช่หรอก
<laughs> ไม่ใช่หรอ เอ้ยเบิ่งดูเบิ่งสายตา เขาเรียนเบิ่ง
ปาดห่อนหลายจะมาท้องห่อน
ใบละ 20 บาทนะครับกำลังกุศล
โอ้ ใช่ล่ะ
นะครับ
นี่ดิ
เพื่อ
นี่
สร้าง
เบิ่งดู เห็นไปน่ะ
บำเพ็ญกุศล
แกงเห็ดมาขายค่ะ
เอา
แกงเห็ดผม
ว่าหันก็บ่ได้ใส่คำนี้
ฮะ
ว่าหันก็บ่ได้ใส่คำนี้
มาขายได้ล่ะหนูกับว่าหนูเอามาขาย
ใส่ใส่ใส่มันเป็นหน้าตาจังได
โอ
แกงเห็ดผ้มแต่แม่กินนู่น
ยเบิ่ง
ปาด
เบิ่งดู โอ้ปาดเอ้าแม่งกินนู่นก็เต้นดงเด้งดงเด้งเลย
จะแซ่บแท้
โอ้เขา
ฮะ
ใส่แบบสดๆ
ตำดังหวนเลย
ปาดตามดังหวนบ่นึงยังหวนๆแล้วเดี๋ยวนี้อาย
โอ้
ค่ะ
ทวนๆอยู่
พอตะป้ง
มันจะป้ง
ยังว่า
ตั้งใจเฮ็ดมาให้บ่นี่
น่ะ
แม่นค่ะ
เชิญ
ตั้งใจเฮ็ดมาขาย
เห็นว่า
ผู้ใดยังบ่
ให้
ปูกับยาเนี่ยมักเห็ด
ได้ บาทนี่
ก็เลยเอาเห็ดมาเบียร์ปูกับยา
อ้าวศูนย์แต่
<laughs> ฟังดู ฟังดู
เอาเห็ดมาเบียปูกับยาว่าซั่น
โอ
เบียร์ไปตะลูก้ไส้เหรอพ่อ
ลุ้นรางวัลใหญ่ๆกันนะครับ
โอ้ยความคิดเนาะ
สองรางวัล
นั่น คันว่าซั่นเดี๋ยว
พ่อกับพี่กับน้องเมื่อนี้
มีอยู่ ก่อนสิกินนั่น
กี่นาที
ผู้ทดลอง
โอ้ยรุ่นนี้
ให้หลวงพ่อทดลองก่อน
5 ใบ
ตาฝ่าพาเอายาหม่องท่ากะเศร้ารุ่น
เอาก็ต้องให้ทดลองก่อนให้ทดสอบ
ทดลองมันแกงเห็ดแน่นี่
เออ
บ่ได้แต่ข่อยก็บ่กล้ากินแม่แม่
โอ้ยเนาะ
หมายเลขนะครับหมายเลขจากหางบัตร
กับตัวว่ากล้ากินตัวที่ออกมาจังไหน
หัวพ่วงนะครับมันจะตรงกับนะครับไม่เขียนชื่อก็ไม่เป็นไร
เอ้า ข่อยก็มาแกงแล้วข่อยก็ไม่เพิ่นนี่แม่
แผนการน่ะ
โตเป็นหัวมาโตกระต้องซีมคนแถวแล้วนี่คือกันไปซื้อผู้ใดไปซื้อกับข้าวซื้อเหล้าซื้ออย่างมา
คนจะประมวลผลจะ นะครับ หมายเลขนะครับ ท่านก็ไปตรวจที่กองอำนวยการก่อนกลับบ้านนะครับ
ผู้ไม่ซื้อต้องกินก่อนประสันผมมีผู้กินน้ำเจ้า
ถ้าไม่สะดวกนะครับ ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยมาตรวจก็ได้
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องซีมกับเจ้าเป็นอย่างคอยกัดสิเบิ้งเอาดอกปู
เพราะว่ากำหนด
เออ
เดี๋ยวมันว่างอยู่นั่น
นะครับ จะได้รางวัล
ฮะ
นั่นมันว่างอยู่นั่น
ก็1 เดือนนะครับ
โอ
นั่นแม่
้
ตั้งแต่วันที่ 12 มีนา
บ้านสมสเกตว่างอยู่
แม่
โอ้
ถึงวันที่ 12
ฮะ
ข่อยคิดยากคิด
เมษายน
โอ้ย
ยากข่อยยากข่อยอันมนพ่อมาคืน
บ่อยู่นี่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวคันเว้าแบบนี้นี่เดี๋ยวถามก่อน เจ้ากล้ากินอยู่บ่
อะ
เจ้ากล้ากินอยู่บ่
บ่ยากเดี๋ยวแม่มีแนววิธีทดสอบอยู่
เอาพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
แบบใดโอ้
เอาปั้นข้าวมา
เออ
เอาปั้นข้าวเหนียวมาน่ะจำลง
เออ
ก็แซ่บแล้วเนาะ
บ่คันจำลงคันเขาเปลี่ยนสีน่ะนะ
วันละ20 บาท
เออ
คันเขาเป็นสีเหลืองน่ะนะ
เชิญเลยนะครับ
โอ้คันเคี้ยวเขาเลี้ยงเขานี่แม่นรถติ
คันเขาเป็นสีเหลืองจะไปกิน
เอาจังซี่ก่อนที่เฮ็ด
มันมีพิษ
ย่างไปเอาเขามาค้ำเขามา
ขอ
ต้องเทศเดี๋ยวนี้เลยพอสิกินพร้อมเลย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
โอ้ยเนาะ
ไป
ด้านหน้าเวทีนะครับ
บ่หนาวไหมมันยากเลย
เออมา นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไปเอาของมายังวะ
มันบ่เบื่อ
บ่เอามาเทศก่อนบ่ได้ เกิดข่อยเป็นหยังไปนี่เจ้าอันตราย
ท่านใดที่ยังไม่ได้
มึงดู
พี่น้อง
มาแล้วบัด
ยากอีหลีเด้อบัดนี้
รางวัลที่หก
ตากะขาดบัดนี้
จมอีหยังดูนี่
ตาขาดทั้งตัว
ขาดมันก็เป็นส่วนรับผิดชอบของเจ้าของ นี่บ่
เอาได้เขามาอีหลี
เออ
เอาฮ้อนนี่แล้วเนาะ
เอาเทศเบิ่งดูนี่มานี่มานี่ใกล้ใกล้นี่บ่ต้องไปไกลเอาเก้าอี้มาใกล้นี่
ฝ้าไปแต่งหน้า
เออมีเวลาอยู่บ่ยาก
ฝ้าไปแต่ง
บ่
2 ทุ่มแล้ว
บ่อีหยังก็สร้างมานี่พิสูจน์ก่อน
พิสูจน์แล้วนี่
เนี่ย
มีพิรุธสิให้พิสูจน์แกงเห็ดอีฟ้าไว้แต่งหน้าดิ
เอาเร็วๆเนี่ยเขาเรียกตัวด่วนแล้วน่ะแม่หยัง
พี่น้อง
ว่าหยังก่อ
อันอยู่ข้างหน้าบ่มีลำโพง
บ่มีลำโพง
มันพูดอยู่
เออกับเสียดวิธีใดล่ะ
พี่เฮาได้บ่
ได้เบิด
อันบอกเขาสิบอกเพิ่นได้ไหม
เออย่างไปประสานงานกับขออนุญาตว่าจังซี่จัก
อาดเนี่ยคำเขานิ่ม
เออเอาโอ้ยจักอะไรเป็นอะไรบัดเอาดูโอ้ยโอ้ลืมสังเกตเบิ่งอีหยังนี่
5 โล
ได้มาได้ไสนี่
โลค่ะ
อย่าบอกเด้อแนวซอยดาวอะ
อันนี้เขาไข่หงเอาบ่ค่ะมีสองถุงอยู่
ปืดพูดล่ะเออเอานี่ละแนวกินนี่นี่อันนี้ยังสิบ่เป็นตะเบีย ญาติกินบ่นี่
ฮะบ่มีสองอันอยู่
เออเอาโอเคแบ่งกัน
นี่อันหนึง
โอเคนั่นพอแล้วโอ้ยเพิ่นเสียงไว้
มานี่มานี่สิอันให้จำจำแกงเห็ด
มา
โอ้ยหนูฟ้าวหนูฟ้าว
บ่เฝ้าก็บ่ต้องย่านเดี๋ยวสิเลียดกรรมการให้อย่าไปขึ้นยาก
หัวหน้าแล้วสิหักเงินหนูแต่งหน้า
เออผู้ใดล่ะหัวหน้า
แถวๆนี่แหละจ้า
เอาเทศมาเทศลองเบิ่งเอาจำวิธีการเอาแยงใส่ไฟดู
เด้อ
มายืนอยู่นี่
เอาไปฉายมาไปฉายมา
มา
นายกเทศมนตรีเทศบาล
นั่นไฟฉายนั่นไปเอา เขามีไฟแยงอีโมงอย่างดี นั่นละโคมลอยเลย
15 นาทีนะครับ
จำเบิ่ง
ไปสิมาถามดอกว่ากินแกงเห็ดบ่ข่อยยากให้ยากฮอดไฟฉาย
เออ
แต่แซ่บแต่เบิ่งมากิน
กินนู่นบ่มีขมกินนู่นบ่ขมจ้ะ
สิกินเลยบ่สิกินเลยบ่
อันนี้จากพ่ออังสดำ
เอาโอ้นั่นนั่นเอาแน่เอาแน่นั่นของฝากเออแม่น้องมิวเอา
เบิ่งสีเบิ่งสี
เดี๋ยวเบิ่งสีก่อน
มีคำหน่อยหลายมันเป็นสีชมพู
เดี๋ยวมันก็เป็นสีนี่
สีชมพู
อันนี้สีน้ำยะนะ
เอามันสีเหลืองบ่
บ่
เออจ้ะ
อันนี้สีน้ำยะนะก็เด้อซิมก่อน
ฮะ แม่นเอาโอ้คือบ่ให้ผู้เอามาน่ะซีมก่อนน่ะแม่เจ้าแม่โอ้ย
เนี่ยหนูรอดหนูเรียนมาอยู่เนาะ
แซ่บแล้ว
ฮะฮะ
แม่ปลูกว่างยาอย่าไปกิน
เนี่ย
หนูเห็นแล้วว่าเรา
ตอนนี้ผู้ใดถือไว้จะเทียดอกยาหนูว่างไว้ยา
แม่นบ่เป็นหยัง
โอ้ยเนาะเออเอา
คำเขามันบ่เป็นสีเหลือง
แล้วคอยขึ้นเลียวเห็นเป็นสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองสีให้พวกลูกกินมาหั่น
สรุปแล้ว
ไม่เป็นไร
ณตอนนี้
ณตอนนี้ไม่เป็นไร
แต่ว่าตอนต่อไปอ่ะ
ไม่แน่
ว้าย
ปรมาจารย์เห็ดเนี่ย
โอ้
นี่ปรมา
เอาจังซี่บ่ทันได้กินเด้ออันนี้ใช่แม่พรเราลองก่อน
จ้ะ
รอเวลาอีกจักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึงจังสิมากินผู้ใหญ่บ้านจังสิมากิน เออ
อันนี้ปรมาจารย์เห็ดหูจักบ่ช่วยเห็ดเราไปกินแต่เห็ดหัวสูง
เออโอ้ยเนาะ
มันยังเห็นพอส่งคือหยัง
เอามาเห็นแต่น้ำหัวสูงแหมมันเป็น
อ๋อ เห็ดเกิดที่น้ำส่งไหม
โอ้ย อันนั้นมันเชื้อราตัวนั้น
เกิดนำหญ้าก็เอิ้นเห็ดหัวหญ้า เกิดนำส่งก็เอิ้นเห็ดหัวส่ง
โอ้โห
ไม่อยากอยู่
โอ้ย เงินเนาะ
อยู่สุดบักออกบักหลาย
สรุปแล้วคือ
ไม่เป็นไร
ณ ตอนนี้
ไม่เป็นไร
เออ ตอนต่อไป
ฮ้อนๆ เนี่ย ฮ้อนๆ เนี่ย
เออ
ฮ้อนๆ เลย บ่กล้าฮอดจับก้นหม้อมัน
ตอนต่อไป
ตอนต่อไปคือบ่แน่ บ่แน่
เออ สรุปแล้ว
สรุปแล้ว 200 ค่ะ
โอ้ย
ค่าบักม่วงกับ 200 ค่าเห็ด 200 เป็น 400 แล้วเด้อ
เป็น 400 แล้ว เอาอีกแล้ว ร่วมกันเป็น 400
เอาเด้อ
แฟนกัน
ขนมนี่บ่ทันได้อันคิดแล้วนี่ ขนม
เดี๋ยว 20 เดี๋ยว บ่ ในว่าให้ บ่ได้ดอก เอา โอเค เอาจังซั่น เอา ขอบใจหลายๆ เด้อ
จ้า ขอบคุณ
เอา จังว่ากัน
จ้า
เออ
คำเก่าอยู่
เออ
คำเก่าอยู่
เออ เออ นั่นมันจะเอาไฟเข้าไปบ่
โอ้ เป็นหยังครับ ป๊าด เป็นตะป่นแซ่บแต่ก็มี
มาแซ่บดอกตะนานดอกตะนานมันดีกว่า
นี่มันหลายคนแม่
เอาไป ไป ไป มันสิบ่ทันแต่งตัว ไป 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 ได้เวลาแล้ว ปานนั้นว่าฟ้าวไปแต่งตัว ไป
สวยบ่ สวยบ่นี่
โคตรเนาะ <laughs> เอา จวด จวด <laughs> ไป ฟ้าวเด้อ ตลกเรื่องใหม่มื้อนี้ เอาให้ดีเด้อ